กราบนมัสการ ปู่45และก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผม มื้อนี้บุญผลาพาพี่น้องมา หลังเลขออกมือเลขออกพอดีเนาะพี่น้อง มาหา มาพบมาพ้อพาพี่น้องมา เห็นตัวเลขครับผมเข้าเต็มเต็มปู่45ครับผมแล้วก็ ปู่ใจดีว่าจะให้ต้องงวดพร้อมเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องรับชมฟังเสียงปู่45ไปพร้อมๆกันครับ นิมนต์ครับอาจารย์
เจริญพร เอาก็เบิ่งงวดที่ผ่านมาหันเนาะเลขดับขาดบนล่างก็ดับขาด แนวทางกำลังวัน เลขออก642เนาะ3ตัว2ตัวออก09เนาะก็โอเค
ครับผม
ผ่าน
กำลังวันกับเขาเนาะอาจารย์ครับผม
เข้าสูตรดับ 4สูตรดับขาดเบิด
ครับ
แล้วก็สูตรเด่นสูตรพิชิตความรวยวิ่ง0 รอง9มานำกัน
ครับ ครับ
02 03 92 93ตัดดับเบิดแม่นบ่ที่อาจารย์ว่า
ครับ
เข้าตัวดับแต่ตัวเด่นคือ2แถวนี่แม่นบ่
ครับ
2แถวนี่ ก็สิบี้99 90 91 92 93 94แถวล่างก็09 00 01 02 03 04มานี่เลขในตารางนี่ถือดับเบิดเหลือ04กับสิอยู่เหลือแค่นี้ก็คือ90 99ข้างล่างเหลือ09 00เหลือแค่4คู่นี่แม่นบ่
ครับ
เต็มเต็มเลย
ครับผม
เพราะอิหยังล่ะเพราะว่า91ออกแล้ว01ออกแล้ว
ครับ
แม่นบ่
ครับผม
นั่นน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเหลืออยู่4ตัวนี่เด่นเห็นบ่นี่เขียนไว้นี่เด่นเด่นเนี่ย
ครับเด่น ครับ
มันก็99 90แล้วก็09 00แค่นี้ในนี่ก็สิเหลือ04เม็ดเดียว
ครับ
เนี่ยก็เหลือ99กับ00บ่มีไผซื้อหรอกก็ซ้ำกับเหลือ09กับ04แม่นบ่
ครับ
เนี่ยก็แค่นั้นเอง
ครับผม
แต่ว่างวดนี้มันเป็นวันวิสาขาเลขสวกวันหยังบัดนี้
ครับ ปูเมืองเลยมันบ่ครับผม
16 นี่เด้
โอ้เยี่ยมครับผม
วันวิสาขานี่วันชดเชยเลขสิออกมื้อใดวันออก17หรือออก16วันวิสาขาเด้ชดเชยวันวิสาขา
ครับ ลอตเตอรี่ท่านไหนออกมาครับผม
นั่นแล้วล่ะ
ครับผม
เฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกวันหยังแต่ว่าเก่าตามสูตรนี้ไป
ครับ
คือวันที่15เป็นวันวิสาขา16เป็นวันชดเชย
ครับ
คือจังมื้อนี้วันที่1เลขออกวันที่2บัดนี้วันวิสาขานี่ชดเชยมันสิออกวันที่6หรือลอตเตอรี่มันสิออก17บัดนี้หรือมื้อใดยังเฮายังบ่รู้เนาะ
ครับผม
ก็เป็นนั้นว่าเรื่องกำลังวันเนาะผ่านไปก่อน
ครับผม
กำลังวันมันเข้าอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เฮาผ่านไปก่อน
ครับกำลังวันผ่านก่อนเพราะว่า
ก็มาเอาสูตรเด็ดๆของอาจารย์
ครับ
อันนี้ก็คือเลขซ่องประมูลเพิ่นกับพานเนาะ3กับ4มาตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม3กับ4มาตัวหนึ่งมา 3ครับผม
ก็มา 4 มา4
เอามา4
6 4 2
ครับ6 4 2 6 4 2มา4ครับผม
สูตรนี้บนล่างวันที่ตัวใดยังไม่ลงเนาะแต่งวดต่องวดรวด อันนี้บนล่างงวดที่จะมาเขายังบ่รู้วันที่
โอ้ สายวิ่งนี่ได้เงินตัวสัน
ว้าย
สายวิ่งนี่อาญะตัวสันพี่น้อง
สายวิ่ง นี่เนี่ย
ครับ
อันนี้แห้ง
ครับ
นี่บนล่างเป็นยังไงนี่มานำกันซ้ำ
ครับบ ครับผม
นะต้อม
บนล่างมานำกันเลยครับผม
เลขออก
วงกลม0
658เนาะแม่นบ่
ครับ
658 658 642แม่นบ่ เมื่อกี้เนี่ย6 5 8 6 4 2ข้างล่าง0 9นี่เขายก2มาคือเก่านี่
ครับ
เนี่ย2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3คือเก่าอะไรนี่ โทรศัพท์ เนี่ยคือเก่า แต่ว่าเฮายังบ่ทันรู้ว่า เลขวันใดเฮาจังสิเน้น เฮาก็เน้นไป2กับ3ก่อนเพราะว่าถ้ารู้วันเฮาสิรู้ว่าเลขเด่นตัวใด
ครับ ครับผม
ถ้ารู้วันมันสิมีข้างแรมข้างขึ้นเพราะฉะนั้นเฮาให้จังซี่ไปซะก่อน
ครับ
มานี่ก็จับคู่ จับคู่ก็เอาข้างล่างนี่ใส่นี่ เนี่ยเอาข้างล่างนี่ใส่ปึ๊บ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  จับคู่มันสิมี36ตัวแต่ว่ามันสิเด่นแค่2ชุด2ชุดคือจังเมื่อกี้นี่จับคู่ให้นี่เห็นบ่นี่จับแบบนี้
ครับ
เนี่ย จับแบบนี้ก็คือ99 90 91 92 93 94นี่09นี่เนี่ยจับแบบนี้
ครับ
คือเอาข้างล่างนี่เป็นหลัก10ก็สิมี22 22นี่ตัวนี้จับขึ้นไปใส่พี่เด้
ครับ
22แล้วก็23เนี่ย
ครับ
24แล้วก็25
ครับ
26 27 26 27มานี่เลข แถวแรกแถว3มันก็32 33 34 35 36กับ37มีแค่นี้ แต่ว่าเลขสีเด่น2หรือสีเด่น3เขายังบ่รู้แต่ว่า ตัวที่เคยมาประจำ เนี่ยเห็นว่าวงกลมให้นี่0เห็นว่า
ครับผม
บนล่างนี่นี่
ครับ
บอลอต้องเขียนต้องบอกเราบอลอสูตรนี่คือบอลอไม่เคยพลาด
บ ล ครับผม
งวดนี้ก็ยังเข้าเด็ดๆอีกเห็นว่านี่
ครับ ครับ
09เนี่ยแถวเด่นเนี่ยคือเด่นมันจะ2แถวนี้คือเอา2แถวนี้จับใส่ ไม่ต้องกลับนี่เห็นบ่09เห็นบ่
ครับ
ไม่ต้องกลับ เนี่ย มันก็มีเด่นแค่นี้นอกนั้นตัดดับบ่แล้วซุ่มอยู่ไทยตะกอนมานี่เฮาบ่ทันได้รู้ว่าเลขอีหยังที่แน่ๆเลยถ้าฮู้วันปุ๊บเฮาสิมีตัวดับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเฮาบ่ทันมีเลขวันเฮาก็บ่ทันเฮาบ่รู้ว่าเลขออกมื้อใด สลากออกมื้อใดเฮาก็บ่รู้เพราะฉะนั้น ชุดเต็มก็มีแค่นี้ ตัวเด่นๆคือตัวนี้ว่านี่35ตัวเด่นๆก็คือ
ท่านฟังมือสองมือสอนหมดแล้ว
ไผ35
มา
แล้วก็36
ครับ
นี่เด้อตัวเด่นๆตามสูตรดินี่
มามาแต่นี้
35 36 25 26 26 25คันเฮาที่เขียนตามสูตรนี่แบบบางซี่ก็คือ25 26 25 26 35 36มีแค่นี้ แค่นี้
นั่งเลยก็ได้
นี่วงกลมให้ก็คือนี่อยู่ในชุดเต็มเนาะ
ครับ
นี่อยู่ในชุดเต็มนี่ในชุดเต็มนี่คือชุดเต็ม เฮาคันเฮามีตัวตัดดับเฮาก็สิเหลือน้อยลง แต่ว่าอยู่ใน กรอบสี่เหลี่ยมนี่คือตามสูตร เฮาต้องหา เลขดับมาแต่ว่ากระเด็นแค่นั้น ตามสูตรเด่นแค่นั้นแล้วก็วิ่ง 3วิ่ง3ลอง2นี่เลขเด่น3แล้วงวดสิมานี่
ครับ
ก็คือจังแห้งตามสูตรเห็นว่านี่
เล่นศูนย์ครับ
เด่น0ลอง9เห็นบ่
ครับ
งวดที่แล้วก็เด่น9ลอง8 ก็ออก9บนออก8ล่างงวดนี้ออกน้ำกัน
ครับ ครับ
อันนี้ก็ งวดนี้ก็วิ่งที่3เพราะคันเน้น 3ก็สิได้แค่35
สามครับ
36บ่รู้ถ้าเฮาเจอเลข เฮารู้ว่าเลขออกมือใด
ครับ
เฮาก็สิตัดเหลือเม็ดเดียวได้ แขน
อาจจะออกวันที่6หรือ17เนาะ
17เฮาบ่รู้เพราะว่าเป็นวันชดเชยคือกัน
ครับผม ครับ
เป็นวันวิสาขา ชดเชยเลขออกวันที่2คันเลขออกวันที่16ปกติก็สิเป็นวันจันทร์
ครับ
คันเลขสมมุตินะออกวันจันทร์ ออกวันจันทร์เลขดับก็สิ158คือกัน
ครับ
เลขดับก็สิมี158เพราะว่าเลขกำลังวัน158ไปอัตโนมัติ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
158ไปอัตโนมัติ36เม็ดเดียวโคโล
ครับ
เนี่ย
36เม็ดเดียวครับ
เพราะว่าหานี่ไปแล้ว สมมุติเนาะสมมุติว่าเลขออกวันจันทร์นี่
ครับ
หานี่ไปแล้ว ไปแล้ว เหลือแค่2ชุด
36กับ26
แมน
ครับ
บาทสูตรคูณ ได้บาทนี่12คูณ9งวดที่แล้วเป็น108เลขดับ1กับ8มันว่านี่เหลือ0ตัวเดียวออกเป็นยังไงออก09บาทนี่
ครับ ครับ
12คูณ2เลขท้ายมัน642เนาะ
ครับ
12คูณ2เป็น24เพอเลขสิไป26เม็ดเดียว
ครับ26
เม็ดเดียว12คูณ2เป็น24 24ออกแล้วไผสิซื้อก็ซื้อ
ครับ
<laughs> แม่นว่าซั่น
ครับผม
แต่ว่า23มีสิทธิ์มานำกันได้เด้อบัดนี้
ครับ
คือจังเมื่อกี้นี่09เห็นบ่
มันว่ามันกัน
ครับ
เนี่ย09เห็นบ่นี่มานำกัน
ครับ09มายกมาเลย
ยกมาเลยแต่ว่าอยู่ในสูตรเต็มมันก็มีนี่09เห็นบ่นี่
ครับผมเด่น 09
09 เม็ดเดียวเลยเด่นๆเนี่ยบ่ต้องกลับ ในสูตรนี่บ่ต้องกลับดินี่ไม่ต้องกลับเลยนี่สูตรตรงๆไม่ต้องกลับสูตรเต็ม
ครับ ครับ
จริงๆเรามี36คู่เนี่ยนี่คือชุดเต็ม36คู่จับแบบนี้ละเนี่ย82 83 84 85 86 87 92 93 94 9จนมาถึงอันนี้ก็2 2 3แต่ว่ามันจะเด่นแค่2ชุดหลังเด่น2ชุดหลังนี่เขาก็จับแค่ เนี่ยเขาก็เอาแค่09 01 00นี่เห็นบ่นี่เนี่ย 09 00 01เนี่ย09
ครับ
00 01 02 03 04มันก็ออก 09เนี่ย
ครับผม
เที่ยวนี้คือกันเที่ยวนี้เขาก็จับจังสี่เนี่ย
ครับ
เขาก็จับนี่2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7มานี่ คันเป็นเลขออกวันที่16แม่นบ่ที่เขาคุยกันเมื่อกี้ถ้าเลขออกวันที่16มันสิเหลือแค่26กับ36
ครับ ครับ
12คูณ2
มีขอความมาว่าถูกใจปูให้แนวทาง เร็วครับผม
12คูณ2ที่ให้เร็วนี่เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องดูเจ้าด้วย
ครับผม
อาจารย์นี่กลัว FC ซื้อไม่ได้
ครับ
กลัว FC ซื้อไม่ได้อาจารย์ก็ให้เด่นตามอย่างนี้
ครับคุณ
ถ้านานไปก็ยิ่งซื้อไม่ได้อีก
คิตต้าถูกใจ
เพราะว่า
ปูให้แนวทางเร็วมากค่ะ
สูตรนี้นี่
ขอบคุณครับ
เกือบ3 ปีแล้วไม่เคยพลาดไงเฉพาะวิ่งนี่ก็พอแล้ว
ครับ
วิ่งนี่เราก็เหลือเฟือแล้วล่ะ
ครับผม
<laughs> เนี่ยแต่มันเป็นบนล่างนะดูให้ดีบนล่าง เที่ยวนี้เด่นไปที่3เพราะ3อยู่ท้ายเด่นไปที่3แล้วถ้าเลขออกสมมุติออกวันจันทร์จริงๆ
โทษครับใบ
158ดับ
ครับผมใส่นอกใบที่มี3กับ4มาครับผม
นี่ไง3กับ 4นี่ 3กับ 4
โอ้นี่ครับผมครับพี่นี่พี่น้อง เลขประมูล
ประมูล 3กับ4นี่ไม่เคยพลาด
ครับ ครับเลขประมูล 500,000
แต่เขาเจาะมามัน เจาะมามันเข้าแต่4
ไม่ชัดครับแอด ครับผม
เนี่ย
ครับ
นี่สมมติว่าเลขออกวันที่2คือเก่าวันที่16มันก็ไปละ158ดับแล้วเนี่ย158ดับแล้ว25กับ25ก็ไปแล้วนี่ดับแล้วนี่2 3 2 5แล้วก็35นี่ดับแล้ว
35 ครับ
ก็สิเหลือแค่26 36ไปหาลอตเตอรี่ให้มันได้เร็วที่สุดแล้วก็ซื้อไว้ก่อน
ครับ ครับ หลัก3หลัก2ครับพี่น้อง 26 36
อันนี้คือเรายังไม่แน่ใจเนาะมันเป็นวันชดเชยคือกันเนาะ
ครับ ครับผม
เอา แอดมินทางช่องกระเบิงเอาคือชดเชยวันที่2มันออกวันที่2กันบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้วันวิสาขะ วันวิสาขบูชาวันที่15 16ชดเชยอาจจะออกวันที่ 16ถ้าออกวันที่16นี่ก็
ครับ
ค่อนข้างที่สี ลงตัวคือ26 36เน้นไปที่36เม็ดเดียว
ครับ
เนาะ
ครับผม
แขนๆเลย36เม็ดเดียว เพราะว่า26นี่เป็นแค่ตัวร่องแล้ว
ครับ
แต่ว่าชุดเต็มอยู่นี่เด้23มีสิทธิ์ออกได้เห็นว่านี่23สิทธิ์ออกได้ เนี่ย23 32นี่กลับกันได้เพราะว่ามันอยู่ในแถวเต็มคือกันก็คือจังเขาสังเกตจังเสีย คือนี่อันนี้90อันนี้09เห็นบ่
ครับ
คือมันเป็นตัวตรงอะนะสองแถวนี่คือตัวตรง มีสิทธิ์กลับได้คือ32 23มีสิทธิ์กลับได้แต่ว่าตัวเด่นแค่26เนี่ย26ตัวเดียว27 22ไปที่ซื้อก็ซื้อตัวก็แสดงว่าเลขก็สิเหลืออยู่23 25 26 27 32 33นี่เขาก็บ่ซื้อดอกก็สิเหลือ37 34 36เม็ดเดียว
ครับ
36แม่นบ่เนี่ย
36 26ครับผม
เม็ดเดียว36 26นี่ตัวร่อง
36ตัวร่อง26ครับ
เพราะว่าเบิ่งจาก สถิติ เลขดับ
ครับผม
เอาก็เป็นแนวทางนำมาฝากกันในสูตรเดินดี
ครับผมครับพี่น้อง
สูตรเดินดีแล้วก็เลขวิ่งไม่เคยพลาดเนาะ
ครับผม
สูตรเดินดีเลขวิ่งมีเจาะก็เต็มๆอยู่เนี่ย09เพียงแต่ว่า เรามาเน้นในสูตร4ตัวตรงนี้แค่นั้น
ครับ
แต่ทีนี้ชุดเต็มเด้อนี่แม่นเบิร์ดนี่ชุดเต็มมีแค่นี้2แถวนี่ FC เอาไปจับเองได้นี่จับแถวล่างใส่แถวบนนี่จะเป็นตัวตรง36ชุด
ครับ
สมมตินี่82 83 84 85 86 87 92 93 94 95 96 97 02 03 04 05 06 07 1 2 1เนี่ยไล่มาจนมาถึง2แถวนี้คือ2แถวนี้คือจะเข้าทั้งปี แต่ว่าก็มีเลขกะเบิ่งเอาก็บ่หลายโตก็เพียงแต่ว่า1
ครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โต
ครับผม
เลข12ตัวแต่เราตัดมา4ชุดแค่ตรงนี้พอ4ชุดตรงนี้มาติดตัวดับเฮาก็สิเหลือแค่2ชุดเด่นเด่นเงินล้าน
ครับผม
นี่คือสูตรพิชิตความรวย
ครับผม
เห็นบ่
ครับผม
เข้าใจตามนี้
ครับแคปหน้าจอได้พี่น้องครับผม เอาไว้ทำเมืองแล้วก็ขอขอบพระคุณปู่45หลายๆที่ให้แนวทาง ต่องวดเลยครับพี่น้องเขาแท้เขาว่าทางช่องแล้วก็พระอาจารย์ ปู่45ก็ดีใจนำท่านใดที่ถูกได้โชคได้หมานได้เงินได้ทองกันเนาะครับผมสายวิ่งบ่พลาดแล้วก็เข้ามาตรงๆเลยครับผม0กับ9มานำกันครับผม ครับ
ตัวเจาะ2 แถวเนี่ยเด่นเขา
ครับ เด่นเข่าครับผม ครับเข่าครับพี่น้อง
มันก็มีแค่ 4คู่นี่เนาะพอ91กับ01ออกแล้วเนาะ
ครับผม
เดี๋ยว ถ้าถึงมือมาก็สิเฮ็ดใบดีๆแบบจังซี่แหละให้เบิ่ง
ครับ
มื้อนี้ก็รีบจักหน่อย
ครับผม แล้วก็ทางช่องบุญผลาพาโชคบุญผลา พารวยก็ฝากกดติดตาม Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวผมจะมาติดตามให้อีกครับผมสำหรับปู่45ครับผมเอาไปสำนีซะก่อน
ก็เลขประมูลอีกเนาะเลขประมูลก็เลขวิ่งเพิ่นก็เข้า
ครับผม ครับ ครับเลขประมูล 500,000หรือว่า
ก็
เลขซ่องครับผมจะได้มาติดตามกันต่อเนาะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อน
แต่ว่าเสียดายนี่มาออกบน
ใบใส่มือสุดนี่ครับพี่น้อง งวดที่จะถึงนี่แหละจะออกวันที่ 16หรือ17ยังบ่รู้เป็นวันชดเชยเนาะพี่น้อง
<laughs> แต่เสียดายมันกลับกันเนี่ย 2 4มานำกัน
ครับ ใบนี่แหละ ครับ
มาด้วยกันบน
ครับ
เลขประมูลเพิ่นซ่อง 60,000
ครับ
แต่อาจารย์เอาแต่ล่างเสียดาย
ครับ
ไปออกบนเนาะ
ครับไปออกบนทั้งสองเลยครับผมครับ
ไปออกบน แต่อาจารย์เคยบอกว่าวิ่ง4บนล่างได้ตังค์วิ่ง0บนล่างได้ตังค์ก็มาทั้ง0ทั้ง4
ครับดีใจกับสายวิ่งครับผมบ่พลาดแล้วก็เข้ากันเนาะครับพี่น้อง
<laughs> เพราะว่าแล้วมันก็มีหลายสูตรเนาะเพียงแต่ว่า
ครับ
เลขผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยก็ไม่เคยพลาดนี่ก็เข้านี่3กับ4เห็นไหมเพิ่นก็มา4เนี่ย
ครับ
สายวิ่งเนาะ
ครับผม
สายวิ่งสายลูด
ท้ายนี้ก็ กราบขอบพระคุณปู่45อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องค่อยเอาเค็งๆอีกเอาแคนๆอีกเนาะพี่น้องสวัสดีครับทุกท่านนอนหลับฝันดีร่ำร่ำรวยๆสุผู้สุคนครับผม